ครับมาอยู่กับการพิสูจน์ทฤษฎีบทวงกลมนะครับ โดยในหัวข้อที่ 4 นี้จะเป็นเรื่องของมุมในครึ่งวงกลมครับ โดยจากรูปนะครับ จะกำหนดให้เป็นมุม ABO จะให้เป็นมุมที่ 1 BAO เป็นมุมที่ 2 OBC เป็นมุมที่ 3 และ OCB เป็นมุมที่ 4 ครับ โดยให้ AC เป็นเส้นผ่านศูนย์กลางและ ABC เป็นมุมในครึ่งวงกลมนะครับ กำหนดให้ ของเส้นตรง AC เป็นเส้นผ่านศูนย์กลาง และมุม ABC เป็นมุมในครึ่งวงกลม โดยเราจะมาพิสูจน์ว่ามุม ABC เนี่ยมีขนาดเท่ากับ 90 องศาจริงหรือไม่นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ลาก OB แล้วก็เราจะได้ว่า OA จะเท่ากับ OB เนื่องจากเป็นรัศมีนะครับ และจะได้ว่า มุม 1 เท่ากับมุม 2 เนื่องจากตรงนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมและ OA เป็นรัศมี OB เป็นรัศมีก็จะได้ว่ามุม 1 เท่ากับมุม 2 เนื่องจากเป็นมุมที่ฐานของรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วครับ จะมีขนาดเท่ากัน และจาก OB เท่ากับ OC เนื่องจากเป็นรัศมีวงกลมเดียวกันครับ ก็จะได้อีกว่ามุม 3 จะเท่ากับมุม 4 เนื่องจากเป็นมุมที่ฐานของรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วครับ และเราก็จะได้ว่า มุม 1 บวกมุม 2 บวกมุม 3 บวกมุม 4 จะเท่ากับ 180 องศา เนื่องจากเป็นมุมภายในของรูปสามเหลี่ยมรูปใหญ่ครับ และ 2 เท่าของมุม 1 บวก 2 เท่าของมุม 3 ก็จะเท่ากับ 180 เนื่องจากมุม 1 เท่ากับมุม 2 และมุม 3 เท่ากับมุม 4 จากการพิสูจน์ข้างต้นครับ ก็จะได้ว่า มุม 1 บวกมุม 3 มีขนาดเท่ากับ 90 องศา นั่นก็คือ มุม ABC มีขนาด 90 องศาครับ ซึ่งเป็นมุมในครึ่งวงกลมครับ ขอบคุณครับ